สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวหมกไก่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีน่องไก่ติดสะโพกนะคะ ส่วนซอสก็คือตัวนี้ค่ะ ข้าวก็คือตัวนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า ส่วนน้ำจิ้มก็จะมีพริกจินดาแดงเขียว กระเทียม ขิง น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ต้นหอม ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นให้เรานำหอมแดงมาเจียวค่ะ เอาพอเหลืองๆก็พอนะคะ ค่ะ จากนั้นก็หั่น ให้เป็น2ชิ้นแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ ซอส ข้าวหมกไก่ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ จุดเตาไฟกลางค่ะ สีสวยมาก รอให้เดือดค่ะ ค่ะ จากนั้นนำข้าวมาล้างค่ะ ล้างสัก2น้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นเทน้ำออกให้หมดค่ะ ค่ะ หลังจากเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะต้มต่อนะ สัก5นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นตักไก่ขึ้นค่ะ ค่ะ นำไก่ลงในหม้อเลยค่ะ หม้อข้าวนะคะ จากนั้นเท น้ำแกงลงเลยค่ะ เทน้ำแกงลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนำไปหุงตามปกติค่ะ จากนั้นนำหุงตามปกติเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำจิ้มมาปั่นค่ะ ใส่รวมไปทั้งหมดเลยค่ะ เพิ่มน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ลงไปสัก3ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ต้นหอม นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ค่ะ นี่ก็ละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะ น้ำจิ้มก็จะหวานนำนะคะ หวานนำ เค็มตาม เปรี้ยวตามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นข้าวก็สุกแล้วนะคะ รอให้ระอุอีก10นาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ครบ10นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาดูข้าวกัน สวยมาก ข้าวเรียงเป็นเม็ดสวยมาก จัดเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นนำข้าวขึ้นนำไก่ขึ้นก่อนค่ะ ไก่สีสวยมาก จัดเสิร์ฟค่ะ สวยมาก กระเทียมเจียว หอมเจียว หอมเจียวนะคะ น้ำจิ้มค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวหมกไก่เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ